ครับ นอกจากป่าไม้แล้วครับเราก็ยังมีป่าไผ่นะครับ เนี่ยปลูกมาประมาณสักหกปีได้ครับ อาจจะอาจจะแค่ห้าปีเนาะอันนี้เป็นไผ่ปักกิ่งนะครับ ตอนซื้อมาก็กิ่งละสามร้อย ตอนมันเข้าเมืองไทยนี่เขาบอกกิ่งละสามพันเลยนะ ไผ่ปักกิ่ง กิน ขึ้นเหลาได้ หน่อไม้นะครับ ก็เป็นไผ่ อันนี้ก็เป็นปักกิ่งนะครับก็มีเป็นไผ่ อันนี้มาจูนะครับใบเอาเอาไปทำ ห่อทำบะจ่างได้นะครับ มาจู ไผ่ไต้หวัน แล้วก็เป็นไผ่อินโดนะครับอินโดลืมแล้ง จะอยู่แถวนู้นนะครับ แล้วก็มีไผ่ ที่พยายามปลูกเพราะว่าตอนแรกไม่กล้าปลูกเพราะกลัวงูเยอะแต่พอปลูกไปปลูกมาก็ร่มรื่นดีนะครับแต่ก็กว่าจะสู้มาถึงวันนี้ได้ก็พอสมควรครับ ป่าไผ่บ้านไร่สุขสมบูรณ์นะครับ